สวัสดีครับวันนี้ผม B BOY C RAI KELN จะมาสอนท่า ยูอาซันนะครับ สเต็ปแรกครับขึ้นหกสูงครับ สเต็ปสองนะครับ สเต็ปสองนะครับรวบแขนนะครับรวบแขนรวบแขนแล้วมุดหัว สเต็ปสามครับสะบัดไหล่ครับ สะบัดไหล่ สะบัดไหล่ยกขา มาดูแบบเต็มมาเลยครับ ไม่ง่ายเลยนะครับครับสวัสดีครับ